ป่าไม้เมืองหนาวค่ะอืมเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนตรงตรงนี้น่าจะเป็นการเพาะปลูกกันแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ จะมีเสียงเด็กน้อยเดินสวนค่ะเขาน่าจะลงเมล็ดพันธุ์แล้วค่ะอืมเพราะว่าเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ ยาวบานค่ะโรงพยาบาลกับสนามกีฬาจะอยู่ตรงข้ามกันค่ะ ทุกคนค่ะเนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศ เราก็จะเดินกันชิวๆอย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ประจำเมืองที่พี่สุอยู่เท่านั้นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนตรงไปก็จะเป็นโรงพยาบาลพี่สุก็เลยไม่ได้มาฝั่งนี้เลยค่ะ พาเพื่อนๆเดินแต่ฝั่งนู้นค่ะพอข้ามมาอีกทีโอ้ยถนนอย่างสวยเลยค่ะ ทุกคนค่ะ แค่ข้าบานค่ะโรงพยาบาลกับสนามกีฬาจะอยู่ตรงข้ามกันค่ะ ทุกคนค่ะเนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศ เราก็จะเดินกันชิวๆอย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่ะพยาบาลค่ะโรงพยาบาลกับสนามกีฬาจะอยู่ตรงข้ามกันค่ะ ทุกคนค่ะเนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศ เราก็จะเดินกันชิวๆอย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่ะค่ะเขาน่าจะลงเมล็ดพันธุ์แล้วค่ะอืมเพราะว่าเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ ยาวนี้นะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ของสนามกีฬาที่พี่สุเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนพี่สุก็เดินอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้เขาน่าจะปลูกดอกไม้นะคะ มุมกล้องพี่สุก็จะมีทั้งมุมมืดและมุมสว่างนะคะทุกคนค่ะแต่ใดๆคือตอนนี้ก็คือ อ่าใกล้จะสองทุ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะค่ะเหมือนออฟฟิศเหมือนสำนักงานอะไรประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะเอาคร่าวๆนะทุกคนเพราะว่าพี่สุไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรายละเอียดต่างๆแค่รู้ว่าตรงนี้เป็นสนามกีฬาของสนามกีฬาที่เวลาเขามีงานแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเปิดไฟ ข้างบนนะคะสว่างจ้าเลยอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าก็ เป็นป่านะคะป่าเหมือนที่พี่สุพาไปเดินนั่นแหละค่ะแต่ก็คือแบบ มุมกล้องพี่สุก็จะมีทั้งมุมมืดและมุมสว่างนะคะทุกคนค่ะแต่ใดๆคือตอนนี้ก็คือ อ่าใกล้จะสองทุ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะค่ะอ่าเก็บเอาไว้นะตรงนี้ห้ามทำลายอะไรประมาณว่าเราก็เรียกป่าสงวนใช่ไหมคะอืมอะไรประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะพี่สุก็ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องป่า พี่สุก็จะเรียกติดปากว่าเป็นป่านะคะเป็นป่าสงวนเล็กๆอะค่ะริมทางเดินเพื่อให้เขาได้ช่วยให้บรรยากาศสดเหมือนออฟฟิศเหมือนสำนักงานอะไรประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะเอาคร่าวๆนะทุกคนเพราะว่าพี่สุไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรายละเอียดต่างๆแค่รู้ว่าตรงนี้เป็นสนามกีฬาได้เดินข้ามมาฝั่งนี้เลยค่ะพอมาอีกทีโอ้ยเขาปรับปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะเมื่อกี้พี่สุพาเดินอยู่ฝั่งนั้นค่ะ นั่นค่ะ ก็คือสุเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะที่เขาจะทำลานสเก็ตกลางแจ้งตรงนี้ค่ะช่วงหิมะตกเยอะๆค่ะส่วนตรงที่เราเห็นนั่นก็คือตึกของ สนามน่าจะเป็นการเพาะปลูกกันแล้วค่ะทุกคนค่ะจะมีเสียงเด็กน้อยเดินสวนค่ะ พี่สุก็จะเรียกติดปากว่าเป็นป่านะคะเป็นป่าสงวนเล็กๆอะค่ะริมทางเดินเพื่อให้เขาได้ช่วยให้บรรยากาศสดช่ำคลองไปนะคะส่วนตรงนี้เป็นสนามกีฬาค่ะ แสงไม่ค่อยดีแล้วค่ะทุกคนค่ะอืมนี่ค่ะเป็นสนามกีฬาที่พี่สุ บางทีเขาก็จะแข่งกัน ไม่ไม่ไม่เป็นฤดูกาลเนาะแล้วแต่ว่าเขาจะจัดฤดูกาลไหนอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะค่ะข้ามแค่ข้ามถนนมานิดนึงนะคะนี่ค่ะเป็นสเตเดียมของเขาค่ะ ก็จะเป็นสนามกีฬากลางแจ้งนะคะทุกคนค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะทุกคนค่ะ พี่สุต้องแบบว่าเสียงดังนิดนึง <laughs> อ่ะเขาผ่านไปแล้วค่ะ อันนี้นะคะ มันเดินมาถึงตรงนี้แล้วค่ะตึกสงวนเอาไว้เพื่อให้แบบว่า ช่วยให้อ่า เขาเรียกอะไรนะคะเป็นพื้นที่สีเขียวอะไรประมาณนั้นค่ะทุกคนค่ะเขาก็เลยแบบว่าประจำเมืองที่พี่สุอยู่เท่านั้นเองนะคะทุกคนค่ะส่วนตรงไปก็จะเป็นโรงพยาบาลเหมือนออฟฟิศเหมือนสำนักงานอะไรประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะเอาคร่าวๆนะทุกคนเพราะว่าพี่สุไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรายละเอียดต่างๆแค่รู้ว่าตรงนี้เป็นสนามกีฬาอ่าเก็บเอาไว้นะตรงนี้ห้ามทำลายอะไรประมาณบ้านเราก็เรียกป่าสงวนใช่ไหมคะอืมอะไรประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะพี่สุก็ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องป่า <laughs> พี่สุก็จะเรียกติดปากว่าเป็นป่านะคะเป็นป่าสงวนเล็กๆอะค่ะริมทางเดินเพื่อให้เขาได้ช่วยให้บรรยากาศสดชื่นนี้ วันนี้พี่สุเดินได้หลายกิโลมากเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่า แสงแดดอยู่นานพี่สุก็จะเดินได้นานค่ะแต่ถ้ามืดเร็วพี่สุก็ต้องรีบเข้าบ้านเร็วค่ะเก็บเอาไว้นะตรงนี้ห้ามทำลายอะไรประมาณบ้านเราก็เรียกป่าสงวนใช่ไหมคะอืมอะไรประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะพี่สุก็ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องกีฬานะคะทุกคนค่ะส่วนไฟข้างบนนะคะที่เป็นแผงค่ะ นะคะเป็นไฟของน่าจะเป็นการเพาะปลูกกันแล้วค่ะทุกคนค่ะจะมีเสียงเด็กน้อยเดินสวนดื้อนะคะเพราะว่า ถ้าหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะเหลือแต่กิ่งเนี่ยค่ะทุกคนค่ะอันนี้ใบเขาเริ่มจะออกแล้วค่ะเขาก็จะแบบว่าเริ่มจะเขียวแล้วค่ะเดือนหน้านี่ก็น่าได้เดินข้ามมาฝั่งนี้เลยค่ะพอมาอีกทีโอ้ยเขาปรับปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะเมื่อกี้พี่สุพาเดินอยู่ฝั่งนั้นค่ะ นั่นค่ะ ก็คือคลื่นนะคะเพราะว่าถ้าหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะเหลือแต่กิ่งเนี่ยค่ะทุกคนค่ะอันนี้ใบเขาเริ่มจะออกแล้วค่ะเขาก็จะแบบว่าเริ่มจะเขียวแล้วค่ะเดือนหน้านี่ก็น่าพระอาทิตย์ก็ยังอยู่นะคะยังไม่ตกยังไม่ถึงเวลาเขาตกนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาเดินเป็นเพื่อนพี่สุค่ะสวัสดีค่ะพอดีเสียงรถมาดัง เอาบรรยากาศฝั่งตรงข้ามมาให้ดูค่ะทุกคนค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ เขาปรับปรุงอ่ะพี่สุก็ไม่เคยได้เดินข้ามมาฝั่งนี้เลยค่ะพอมาอีกทีโอ้ยเขาปรับปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะเมื่อกี้พี่สุพาเดินอยู่ฝั่งนั้นค่ะ นั่นค่ะ ก็คือ อ่าถ้าเรามองอย่างเงี้ยเห็นเป็นต้นไม้ใช่ไหมคะเขาก็จะเรียกว่าเป็นป่าใช่ไหมคะแต่จริงๆอ่ะคือมันเป็นพื้นที่ที่เขาแบบว่าอ่า พี่สุก็จะเรียกติดปากว่าเป็นป่านะคะเป็นป่าสงวนเล็กๆอะค่ะริมทางเดินเพื่อให้เขาได้ช่วยให้บรรยากาศสดป่า พี่สุก็จะเรียกติดปากว่าเป็นป่านะคะเป็นป่าสงวนเล็กๆอะค่ะริมทางเดินเพื่อให้เขาได้ช่วยให้บรรยากาศสดประจำเมืองที่พี่สุอยู่เท่านั้นเองนะคะทุกคนค่ะส่วนตรงไปก็จะเป็นโรงพยาบาลสนามกีฬาที่เวลาเขามีงานแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเปิดไฟ ข้างบนนะคะสว่างจ้าเลยอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเอาไปถึงนู่นเลยพอดีข้างหน้าเขามี ครอบครัวพ่อแม่ลูกเดินมาพี่สุก็เลยไม่กล้าเอากล้องหันไปหาเขานะคะก็เลยให้ทุกคนดูป่า ถ้าเรามองอย่างเงี้ยเห็นเป็นต้นไม้ใช่ไหมคะเขาก็จะเรียกว่าเป็นป่าใช่ไหมคะแต่จริงๆอ่ะคือมันเป็นพื้นที่ที่เขาแบบว่าพี่สุก็เลยไม่ได้มาฝั่งนี้เลยค่ะพาเพื่อนๆเดินแต่ฝั่งนู้นค่ะพอข้ามมาอีกทีโอ้ยถนนอย่างสวยเลยค่ะทุกคนค่ะ แค่ขามกีฬานะคะทุกคนค่ะส่วนไฟข้างบนนะคะที่เป็นแผงค่ะ นะคะเป็นไฟของก็ เป็นป่านะคะป่าเหมือนที่พี่สุพาไปเดินนั่นแหละค่ะแต่ก็คือแบบเหมือนออฟฟิศเหมือนสำนักงานอะไรประมาณนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะเอาคร่าวๆนะทุกคนเพราะว่าพี่สุไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรายละเอียดต่างๆแค่รู้ว่าตรงนี้เป็นสนามกีฬาพระอาทิตย์ก็ยังอยู่นะคะยังไม่ตกยังไม่ถึงเวลาเขาตกนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาเดินเป็นเพื่อนพี่สุค่ะสวัสดีค่ะพอดีเสียงรถมาดังนี้นะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะเป็นพื้นที่ของสนามกีฬาที่พี่สุเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนพี่สุก็เดินอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้เขาน่าจะปลูกดอกไม้นะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะเป็นพื้นที่ของสนามกีฬาที่พี่สุเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนพี่สุก็เดินอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้เขาน่าจะปลูกดอกไม้นะคะ เนี่ยนะคะทุกคนค่ะพี่สุต้องแบบว่าเสียงดังนิดนึง อ่ะเขาผ่านไปแล้วค่ะ อันนี้นะคะ มันเดินมาถึงตรงนี้แล้วค่ะตึกนี้นะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะเป็นพื้นที่ของสนามกีฬาที่พี่สุเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนพี่สุก็เดินอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้เขาน่าจะปลูกดอกไม้นะคะ คือ ไหนๆพี่สุก็มาออกแรงเดินแล้วก็เลยเก็บบรรยากาศบ้านเมืองของเขามาให้ชมกันเท่านั้นเองนะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเขาน่าจะลงเมล็ดพันธุ์แล้วค่ะอืมเพราะว่าเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ ยาว สนามกีฬาที่เวลาเขามีงานแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเปิดไฟ ข้างบนนะคะสว่างจ้าเลยอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าสุเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะที่เขาจะทำลานสเก็ตกลางแจ้งตรงนี้ค่ะช่วงหิมะตกเยอะๆค่ะส่วนตรงที่เราเห็นนั่นก็คือตึกของ สนาม เอาบรรยากาศฝั่งตรงข้ามมาให้ดูค่ะทุกคนค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ เขาปรับปรุงอ่ะพี่สุก็ไม่เคย เอาบรรยากาศฝั่งตรงข้ามมาให้ดูค่ะทุกคนค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ เขาปรับปรุงอ่ะพี่สุก็ไม่เคยเหมือนออฟฟิศเหมือนสำนักงานอะไรประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะเอาคร่าวๆนะทุกคนเพราะว่าพี่สุไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรายละเอียดต่างๆแค่รู้ว่าตรงนี้เป็นสนามกีฬาสงวนเอาไว้เพื่อให้แบบว่า ช่วยให้อ่า เขาเรียกอะไรนะคะเป็นพื้นที่สีเขียวอะไรประมาณนั้นค่ะทุกคนค่ะเขาก็เลยแบบว่าเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะที่เขาจะทำลานสเก็ตกลางแจ้งตรงนี้ค่ะช่วงหิมะตกเยอะๆค่ะส่วนตรงที่เราเห็นนั่นก็คือตึกของ อ่าสนาม อ่าถ้าเรามองอย่างเงี้ยเห็นเป็นต้นไม้ใช่ไหมคะเขาก็จะเรียกว่าเป็นป่าใช่ไหมคะแต่จริงๆอ่ะคือมันเป็นพื้นที่ที่เขาแบบว่ากันนะคะทุกคนค่ะพี่สุต้องแบบว่าเสียงดังนิดนึง <laughs> อ่ะเขาผ่านไปแล้วค่ะ อันนี้นะคะ มันเดินมาถึงตรงนี้แล้วค่ะตึกอ่าเก็บเอาไว้นะตรงนี้ห้ามทำลายอะไรประมาณบ้านเราก็เรียกป่าสงวนใช่ไหมคะอืมอะไรประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะพี่สุก็ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่อง เอาบรรยากาศฝั่งตรงข้ามมาให้ดูค่ะทุกคนค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ เขาปรับปรุงอ่ะพี่สุก็ไม่เคย สนามกีฬาที่